สวัสดีครับมาพบกันต่อเลยนะครับลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาพฤษภนะครับทำนายในช่วงของ สิบห้า มีนาจนถึงประมาณ สิบสี่ เมษายนนะครับผมก็เป็นลัคนาที่หกละในช่วงนี้นะครับแล้วก็มาทำนายในช่วงนี้แหละครับใกล้ใกล้ปิดดิวแล้วนะครับประมาณนี้นะก็ไม่เป็นไรครับก็ดูตามไปนะครับใครว่างดูก็ดูนะครับใครว่างคอมเมนต์ก็คอมเมนต์แล้วกันนะครับผมก็ทำไปเรื่อยๆนะครับตามเวลาที่มีช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะครับประมาณนี้เนาะอ่ะนะเราก็ไล่ไปนะครับลัคนาราศีพฤษภเองเนี่ยมากับ Guardian Angel ไม่ใช่มากับ Guardian of the Galaxy เนาะอ่าเราก็จะปูเรื่องนี้เป็นของคนลัคนาราศีพฤษภในปีนี้นะครับจะได้ดูกี่ตอนไม่รู้นะครับอยู่ที่ความว่างของคนทำนะครับ วันที่สิบห้ามีนาจนถึงประมาณสิบสี่เมษายนเนี่ยดาวจะย้ายออกมาเป็นสอง สี่ช่วงด้วยกันนะครับเราก็มีดาวที่ย้ายก่อนมีดาวเกตย้ายตามมีดาวพุธย้ายและวันนี้คือดาวศุกร์ย้ายนะครับเราตั้งลัคนาของคนลัคนาราศีพฤษภไว้ตรงนี้นะครับช่องที่เป็นวินาศช่องที่เป็นมรณะช่องที่เป็นอริเราก็ต้องดูว่ามันมีดาวอะไรตกอยู่นะครับประมาณนี้เนาะอิทธิพลสำคัญของคนลัคนาราศี พฤษภเองเนี่ยมันคือดาวนี้ครับ มันคือดาวมฤตยูที่ย้ายเข้ามาเจ็ดปีเนี่ยตั้งแต่แปดมีนาจนถึงประมาณสิบแปดกรกฎาคมปีเจ็ดสองมฤตยูแปลว่าการเปลี่ยนแปลงคนลัคนาราศีพฤษภต้องมีการเปลี่ยนแปลงเหมือนที่มันเคยอยู่กับเมฆนะครับมาเจ็ดปีคนลัคนาราศีพฤษภยังไงคุณต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาบอกว่าถ้ามฤตยูเข้าแล้วไม่เปลี่ยนแปลงชีวิตก็จะดักดานอยู่งั้นมันเหมือนกับความหมายของมฤตยูแปลว่าไม่มีอะไรกับแปลว่าความยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นคุณต้องเลือกเอา ว่าคุณจะเอาความยิ่งใหญ่หรือว่าคุณจะเอาความเหมือนเดิมความไม่มีอะไรนะครับเพราะฉะนั้นมฤตยูอยู่เจ็ดปีต้องมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับ มฤตยูอาจจะแปลว่าการตามหา passion มฤตยูอาจแปลว่าความยิ่งใหญ่นะครับคนลัคนาราศีพฤษภเตรียมลองดูไว้ดีแล้วตอนนี้มฤตยูไปอยู่ในเรือนของสุภะละไปอยู่ในเรือนของสุภะในนวางของเขานะครับเริ่มนวางที่หนึ่งของเขาเพราะฉะนั้นนั่นคือความคิดละคิดมากคิดเยอะคิดวกวนอ่าประมาณนี้หรือมีโปรเจกต์ใหญ่ให้คิดละนะครับนี่คือมฤตยูนะครับดาวต่อไปนั่นคือดาวอะไรครับดาวเจ็ดที่เพิ่งย้ายเข้ามาย้ายตามเข้ามานะจริงๆย้ายมาก่อนก็คือหนึ่งมีนานะครับย้ายเข้ามาเป็นกัมมะนะครับเพราะฉะนั้นดาวเสาร์ย้ายเข้ามาเป็นกัมมะเนี่ยอยู่ไปเลยจนถึงประมาณสิบเก้าพฤษภาคมปีหกแปดกัมมะคือการกระทำการงานเจ็ดคือเรื่องของ เอ่อความอดทนเรื่องของโทษทุกข์เรื่องของการวางรากฐานเรื่องของแม่เนาะเพราะฉะนั้นเราตีความพวกนี้เข้าไปนะก็เราก็เลยจะรู้ว่าเฮ้ยฉันจะต้องทำงานด้วยความอดทนฉันจะต้องทำงานวางแผนรากฐานอันยิ่งใหญ่เจ็ดยังหมายถึงพวกอุตสาหกรรมเจ็ดยังหมายถึงเรื่องของเกษตรกรรมนะครับทำงานเกี่ยวกับด้านนี้ เกษตรกรรมอุตสาหกรรมเนาะหรือทำงานหนัก ได้ไหมทำงานแบบว่าไม่เชื่อใครได้ไหมเพราะเจ็ดเป็นดาวที่ไม่เชื่อใครอ่าเพราะฉะนั้นฉันก็จะเกิดความหวาดระแวงในการใช้ชีวิตในการทำงานเกิดขึ้นข้อดีของมันมันอาจจะทำให้เราละเอียดอ่อนขึ้นข้อเสียมันอาจจะทำให้เราระแวงจนเกินไปเพราะฉะนั้นคุณต้องเลือกนะครับดวงดาวตอนนี้มีทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณได้เลือกว่าคุณจะเลือกทำในแนวไหนเนาะอย่าไปมองเรื่องของดวงดาวที่เขาทำนายกันว่ามันมีด้านเดียวเสมอไปทุกอย่างมันคือการเลือกของเราเท่านั้นเองอย่างเช่นวันนี้เราบอกว่าวันนี้เราจะต้องซื้อหวย ถ้าเราบอกว่าเราไม่ซื้อหวยชีวิตอาจจะเปลี่ยนอย่างเงี้ยได้ไหมแต่ถ้าเราซื้อแล้วเราเสียเงินชีวิตเราก็เปลี่ยนเออ ใช่ป่ะเพราะนั้นมันอยู่ที่การเลือกของเรานะครับประมาณนี้เพราะฉะนั้นเจ็ดคือดาวดวงที่สองที่จะอยู่ตรงนี้ไปอีกประมาณสองปีครึ่งนะครับแล้วก็มีแปดที่อยู่ตรงนี้เนาะแปดอยู่ในเรือนของวินาศนั่นหมายความว่าเราเองอาจจะมีการเดินทางไกลไปนู่นไปนี่อยู่ตลอดเวลาเนาะเพราะแปดคือการเดินทางแปดคือเรื่องของการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวคือโลเคเอ่อคือเรื่องของการ transfer เนาะ transportation เนาะประมาณนี้เปลี่ยนแปลงได้หมดนะครับนั้นแปดอาจจะบอกว่าเป็นการเดินทางไกลเป็นเรื่องของรถยนต์ควรจะซื้อรถไหมอ่าเนาะแปดมิถุนาก็ยังไม่ซื้อประมาณนี้เนาะแปดมันจะค่อยย้ายอีกทีหนึ่งนะครับก็คือวันที่สิบเจ็ดตุลานะครับตอนนี้ก็เลยทำให้คนลัคนาราศี พฤษภเอง อาจจะไม่แปลกไม่แหวกไม่แหกทำตัวปกติเนาะแล้วก็พอไม่แปลกไม่แหกไม่แหวกอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเชื่อคนง่ายประมาณนี้ได้ไหมราหูบอกเชื่อคนยากแต่เสาบอกเชื่อคนยากแต่ราหูบอกเชื่อคนง่ายมันก็เลือกไปตามวิธีเชื่อคนง่ายเพราะอะไรเพราะความรัก เพราะดาวศุกร์อยู่นี้เพราะการเงินช่วงนี้อาจจะมีมิตรเยอะมิจฉาชีพอาจจะโทรเข้ามาหาคนลัคนาราศีพฤษภเยอะเพราะเราต้องระวัง เนาะเราต้องระวังเพราะว่ามันแปดหกมันคือการคอยตามการลุ่มหลงการลุ่มหลงทำให้เราเกิดความวินาศเกิดขึ้นได้นะครับนะเพราะนั้นเราก็ต้องระวังไว้นะประมาณนี้จะซื้อรถเหรอไม่ควรซื้อตอนนี้เพราะราหูยังเป็นวินาศจะเปลี่ยนรถไม่ควรเนาะแต่อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับรถฝูยมันเป็นมาตลอดเลยก็เพราะมันวินาศนั่นเองนะครับดาวศุกร์เองตกอยู่ในช่วงนี้เนาะแล้ววันนี้คือย้ายมาแล้วเพราะฉะนั้นก่อนหน้านี้เองการเงินไม่ดีความรักไม่ดีแต่ตอนนี้ศุกร์ทับลัคนาแล้วสวยและรวยมากเนาะแล้วก็ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ครับว่าศุกร์กับมฤตยูเกิดอะไรขึ้นนะไม่อธิบายนะครับเพราะฉะนั้นไปต่อที่หนึ่งห้านะครับไปต่อที่หนึ่งห้าสายสิบห้าผ่านบางลำพูนะแต่สายสี่ผ่านปากคลอง เกี่ยวปะวะอ๋อผ่านคลองเตยผ่านคลองเตยไม่ใช่ไม่รู้ ยกเลิกไปแล้วอ่ะ สิบห้า หนึ่งห้า ห้าเป็นลาภะในช่วงที่พฤหัสตอนนี้ยังไม่ย้ายจนถึงประมาณสิบเก้าเมษายนดาวพฤหัสยังเป็นลาภะให้คุณอยู่รีบกอบรีบโกยซะนะเพราะหลังจากสิบเก้าเมษายนแล้วพฤหัสย้ายมาเป็นวินาศเขาไม่มาสนับสนุนคุณแล้วคุณจะได้ความรู้ความสามารถได้ในเรื่องของการเรียนการศึกษาก็ในช่วงปีที่ผ่านมาแต่ถ้าหลังจากสิบเก้าเมษายนแล้วนะครับ เขาย้ายไปอยู่ในเรือนวินาศคุณแล้ว ผู้ใหญ่ไม่ช่วยแล้วสุขภาพต้องระวัง การเรียนอาจจะไปเรียนที่ไกลนะครับ ประมาณนี้เนาะดาวพุธคือการเจรจาค้าขายนะอยู่ตรงนี้มาแล้วก็ย้ายเข้ามาอยู่ตรงนี้ แล้วก็ยังมาอยู่ตรงนี้เนาะเพราะฉะนั้นจากที่เคยได้ลาภ ก็เริ่มหายไปจนช่วงนี้กลายเป็นดาวพุธวินาศวินาศก็คือต้องระวังในเรื่องของปากต้องระวังเรื่องของการเจรจาค้าขายนั่นเอง ดาวอาทิตย์เองอยู่ตรงนี้ทั้งช่วง เพราะนั้นอาทิตย์ยังเป็นลาภะให้คุณอยู่นะเพราะนั้นก็คือได้ลาภจากในเรื่องของการงานความมีเกียรติความรับผิดชอบนะครับดาวเกตล่ะดาวเกตก็คือเคยอยู่ในเรือนอรินะอุปสรรคตอนนี้ย้ายเข้ามาเต็มตัวอยู่ในเรือนของอะไรเอ่ยในเรื่องของปุตตะบริวาร เพราะนั้นก็มีเรื่องดีๆเข้ามามีเรื่องของอะไรที่เป็นเรื่องของไอเดียสร้างสรรค์เป็นเรื่องของบริวารที่เราคอยช่วยเหลือประมาณนี้นะครับอังคารตกอยู่ในเรือนของกระดุมพระเนาะก็แปลว่าความกล้าความขยันในการทำมาหากินนะตกอยู่ในช่วงนี้ทั้งหมดนี่คือความหมายของดวงดาวทั้งหมดนะครับแล้วเราถามว่า ช่วงนี้การงานเป็นไงล่ะเราก็บอกว่าถามว่าการงานงานอาทิตย์อยู่ในเรือนของลาภะดี งานเกี่ยวกับเรื่องของงานประจำดี ในเรื่องของการเจรจาค้าขายไม่ดีละ เพราะว่าตกเป็นดาวพุธอยู่ในเรือนของวินาศนะครับ งานเกี่ยวกับการสอนการอะไรดี เพราะพฤหัสอยู่ในเรือนของลาภะงานที่ต้องใช้เกษตรกรรม กสิกรรม อุตสาหกรรมดี เพราะอยู่ในกรรมะ งานอดิเรก งานที่เป็นเหมือนกับความสามารถพิเศษเนาะเป็นอังคาร การเดินทางการไปนู่นไปนี่ถือว่าดีนะ งานที่เป็นอะไรอ่ะการใช้ไอเดียสร้างสรรค์หรืองานช่วยเหลือคนก็ใช้ดาวเกตก็ถือว่างานประเภทนี้ดีนะครับ ประมาณนี้ เนาะเนี่ยคือเราทำนายตามนี้นะครับ แล้วก็พอดาวศุกร์ย้ายเข้ามางานเกี่ยวกับเรื่องของอะไรเอ่ยงานเกี่ยวกับเรื่องของของสวยของเอ่อของที่จะต้องมีการปรับปรุงเนาะงานเรื่องของการเงินดี งานในเรื่องของคอนโดดีประมาณนี้นะครับมฤตยูก็คืองานยิ่งใหญ่งานติดต่อต่างประเทศดีนะครับนี่ประเภทของงานนะครับการเงินก็ได้มาจากดาวศุกร์ที่กำลังย้ายย้ายคืนนี้ ยี่สิบสามนาฬิกานะครับ ยี่สิบสามจุดหนึ่งเก้า เพราะฉะนั้นสุขสวยและรวยมากจะเข้ามาแล้วนะครับประมาณนี้ถือว่าดีความรักล่ะความรักของคุณก็คือดาวศุกร์เนี่ยจากที่วินาศก็กำลังย้ายเข้ามาก่อนหน้านี้ไม่ดีก็จะย้ายเข้ามาดีนะครับในเรื่องของสุขภาพเองตอนนี้เราก็ห่วงตัวไหนอยู่มรณะมรณะพฤหัสย้ายเดี๋ยวมันจะย้ายเข้าวินาศนี่แหละเราจะห่วงตัวเนี้ยเนาะ เนี่ยว่าพฤหัสมันเป็นเจ้าเรือนของ มรณะด้วยนะ เออเจ้าเรือนของมรณะแล้วตอนนี้อยู่ลาภะอยู่เดี๋ยวมันจะสั่งสิบเก้ามีเมษามันจะย้ายเข้าวินาศมันต้องระวังไว้นะครับต้องระวังไว้แล้วในลัคนาของคุณห้ามาจากไหนห้ามาจากไหนตอนนี้ไปตกวินาศก็ทำนายตามนั้นนะครับเพราะฉะนั้นสุขภาพไม่ค่อยดีละนะครับการทำบุญแก้ดวง การทำบุญแก้ดวงเนี่ยเราก็จะเห็นมนุษย์อยู่เท่าเข้ามาทับตัวเราเนาะบางทีก็ไปบริจาคคือไม่ได้ว่ามันจะเสียหรืออะไรนะบริจาคเกี่ยวกับโลงศพผ้าห่อศพอะไรเงี้ยนะได้เรื่อยๆนะเพราะมันจะอยู่ทับเราเจ็ดปีนะครับเราไม่รู้ว่ามันจะอยู่จะแปลว่าบวกหรือจะแปลว่าลบตามคลิปก่อนหน้านี้นะเพราะนั้นก็ทำบุญได้สี่มาตกอยู่ตรงนี้นะเพราะนั้นก็น้ำดื่มน้ำปานะแปดช่วยเหลือสังคมประมาณนี้นะครับดาวอื่นไม่ได้เสียพอพฤหัสย้ายเข้ามาก็ต้องระวังในเรื่องของการบริจาคเกี่ยวกับเรื่องของค่าเรียนการศึกษาประมาณนี้นะครับแล้วก็ไปดูต่อไปเนาะในเรื่องอะไรเอ่ยอ่าในเรื่องของ อะไรอีกอะ คดีความคดีความอาจจะต้องระวังนะครับคนลัคนาราศีพฤษภต้องระวังคดีความเพราะว่าห้าจะย้ายเข้ามาทับกับแปดในเรือนของวินาศนะครับห้าจะย้ายสิบเก้าเมษามาเจอดาวราหูที่อยู่ตรงนี้นะพอมาเจอดาวราหูที่อยู่ตรงนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นคดีความแล้วสี่มันยังอยู่สี่มันยังมนอยู่จนถึงสองพฤษภาเนาะเดี๋ยวผมลบตรงนี้ทิ้ง คือบางลัคนาเราก็ไม่พูดถึงคดีความนะครับ แต่ลัคนานี้อาจจะพูดถึงนิดนึงนะครับเพราะว่าแปดยังอยู่ตรงนี้แล้วพฤหัสจะย้ายวันที่สิบเก้าเมษายน นะครับเพราะนั้นมันจะอยู่ในช่วงของสิบเก้าเมษายนจนถึงประมาณ สิบเก้าเมษายนจนถึงประมาณช่วงของสิบเจ็ดตุลาเนาะเป็นช่วงที่ห้ากับแปดอยู่ด้วยกันแล้วไปอยู่ในเรือนของวินาศ แล้วตอนนี้มีอะไรอยู่มีดาวพุธอยู่ซึ่งดาวพุธมนไปถึงสองพฤษภาเพราะนั้นด่านที่หนึ่งของคดีความนั้นคือเรื่องของการเจรจาการค้าขายการสื่อสารคดีความเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อาจจะมาจากปาก อาจมาจากคำพูดของคุณ ได้ไหมได้เพราะนั้นมันต้องระวังคำพูดเพราะสี่มันมนอยู่ในเรือนของวินาศนะครับเพราะนั้นตรงนี้คือราศีนี้อาจจะโดนนะราศีพฤษภนะครับเพราะว่ามันจะเป็นห้าแปดสี่อยู่ตรงนี้ในเรือนของวินาศคุณนะครับแล้วก็ยังมีอะไรอีก มีอังคารอยู่ตรงนี้กล้าอังคารโยกเข้าไปหาสามกล้าพูดกล้าทำเนาะมันก็ทำให้แบบว่ามันเหมือนกับเป็นวิกฤตที่ว่าเฮ้ยฉันตอบโต้กลับไปอะไรเงี้ยแล้วทำให้เกิดคดีความอย่างเช่นพวกเกรียนคีย์บอร์ดหรืออะไรพวกเนี้ยบางทีเดี๋ยวนี้เขาก็ ใช่ป่ะเขาก็อืมเนาะมีพวกโพสต์ล่ออ่อยเหยื่อเงี้ยแล้วเราก็ไปไปเกรียนคีย์บอร์ดปุ๊บเสร็จเลยเนาะเจอแบล็กเมย์เข้าไปอะไรประมาณนี้สังคมแบบนี้มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะไม่ใช่ว่าไม่เป็นหรือว่ามันมาจากพวกมิตรเยอะได้ไหมมิตรมา ใช่ป่ะมิตรมาอย่างที่พี่พี่บิกกี้บอกไงความลุ่มหลงความมัวเมามิตรมาเออทำให้เราแบบว่าไปโทรศัพท์แล้วก็อ่ามันมาจากการสื่อสารไงรับสายปุ๊บเฮ้ยเฮ้ยอย่างนั้นราศีพฤษภจะไม่รับสายใครเลยนะอืมก็ได้นะเพราะว่าสี่มันตกเสียอยู่โทรศัพท์อาจจะเสียอยู่ก็ได้นะครับมันต้องระวังเรื่องของคดีความนะครับประมาณนี้เนาะส่วนในเรื่องของอย่างอื่นไม่มีอะไรการคบหาพฤหัสมาเป็นเสียละเนาะพฤหัสย้ายเข้ามาเป็นวินาศละคบหาผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชาย ก็ต้องระวังนะครับแต่เสายังเป็นกัมมะให้คุณอยู่พอเสาเป็นกัมมะผู้หญิงก็โอเค เนาะตีชงตีชิงไปชิงฉับชัวโอเคอยู่อ่า <laughs> อะไรของมึงวะเออตามนั้นแหละอืมนะครับแต่พฤหัสเนาะ <laughs> ใช้เข้ามาวินาศเออ เออ ตามนั้นแหละอืมรู้กันอ่ะ หมดละมีแค่นี้แหละ <laughs> จบด้วยการชิงฉับทัวร์สวัสดีครับ